ตัวอิจฉานี่ ค <coughs> รูบาจะบอกไปเลยนะว่ายากนะ ยากมากตัวอิจฉานะ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาธินี่ยากมาก เพราะว่าถึงเราจะ ไปสงบ พอมันไม่สงบ มันก็จะรู้สึกอิจฉาเหมือนเดิม วิธีแก้ของมันน่ะ ตัวครูบาบอกเลยนะว่ายาก ถ้าไม่มีสมาธินะ ถ้าไม่มีสมาธิจิตตั้งมั่น พอที่จะเห็นมันจริงๆนะ มันต้องทำสมาธิ ทำเป็นตัวครูบาครูบาเน้นสมถะนะ ครูบาเน้นสมถะนำหน้า เน้นสมถะนำหน้า ตัวอิจฉามันเกิดอ่ะ มันก็เกิดขณะที่เรายังเดินจงกรมอยู่ด้วยซ้ำวันนั้น แต่ว่าครูบาเป็นคนที่ว่ามีสมาธิในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าจะดับจริงๆต้องมีสมาธินะ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะหยุดความอิจฉา มันหยุดไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็อิจฉาอีกเหมือนเดิม มันต้องมีสมาธิในระดับหนึ่ง ขณะเดินจงกรม ขณะที่เรา มีความทุกข์อยู่กับความอิจฉานั้น ไม่ใช่ว่าเห็นมันเกิดแล้ว เห็นขณะมันเกิดนะ ช่วงนั้นไม่เห็น <coughs> ช่วงนั้นไม่เห็นนะ ไอ้ตัวนี้ตัวอิจฉาไม่เห็น แต่มันเกิดแล้ว มันอิจฉาเขาไปนานแล้ว มันอิจฉาตั้งนานด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติแล้ว ใครเขาได้อะไรเขาพูดอะไรเขาดีกว่าเงี้ย เขาภาวนาดีกว่า จริงๆแล้วเขาก็ประมาณนั้นเราคิดเอาเองว่าเขาดีกว่าเรา เขามีเป็นคนเด่นดังเงี้ย มีคนรู้จักเยอะ เราก็อิจฉาเขาไปเรื่อย ความอิจฉาตัวนั้นมันมันมาหมักหมมในใจเรา มันไม่มีทางดับได้นะตอนนั้นนะ จะบอกไว้ก่อนว่ามีทางดับได้ ก็มีจะมีก็ต่อเมื่อ เรามาทำความเพียรอยู่ เดินจงกรมอยู่ หรือไม่ก็นั่ง แต่ตัวครูบาใช้เดินจงกรมนะ เพราะว่ามันทุกข์ตัวนี้มาหลายวันแล้ว ตัวอิจฉาเนี่ย มันก่อให้เกิดความทุกข์ภายในใจ ทุกคนต้องดูตัวนี้นะ ถ้าเกิดความอิจฉาปุ๊บเนี่ย ถึงเราจะไม่ทันในขณะที่มันกำลังจะเกิด แต่เราทันขณะที่มัน เกิดมาแล้วเนี่ย มันจะทุกข์ภายในใจเนี่ย จ้องตัวไว้ จ้องทุกข์ไว้ ให้รู้ทุกข์อยู่งั้นนะ รู้ทุกข์ตัวนั้นนะ รู้ไปเรื่อยๆ เกิดขึ้นมาอีกก็รู้อีก เกิดขึ้นมาอีกก็รู้อีก เกิดขึ้นมา มันเกิดบ่อยอยู่แล้วนะ ตัวอิจฉาเนี่ยเกิดบ่อยมาก รู้ปุ๊บ ให้เข้ามา ให้ ให้มาดูที่ใจเรานะ ที่มันร้อนอยู่นะ ให้ ให้ ให้มาดูตรงนี้ อย่าเพิ่งไปปรุง อย่าเพิ่งไปปรุงเพื่อที่จะดับมัน ในตอนนั้นอย่าเพิ่งไปปรุง ก็ให้รู้ว่าเราอิจฉารู้อยู่งั้นรู้อยู่งั้น รู้มากเข้ามากเข้าตัวทุกข์มันจะเต็มของมันคล้ายๆว่ามันจะเต็มนะ สำหรับตัวครูบามันจะเต็มคล้ายว่าแน่นขึ้นแน่นขึ้น พอมันทุกข์มากๆเข้าเนี่ย ขณะที่เราทำความเพียรอยู่เราเดินจงกรมอยู่ เราก็กำหนดมาที่ทุกข์ ทุกข์เพราะความอิจฉาคน กำหนดรู้อยู่ที่ทุกข์ มันจะมีตัวสุดท้าย ความอิจฉาตัวสุดท้ายคือเห็นคนสุดท้ายที่ว่าเราอิจฉาเขาเน่ะ เราเอาตัวนั้นขึ้นมา อย่างครูบาได้เห็นพระองค์หนึ่งเขา เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงเนี่ยเป็นผู้ที่ออกมาได้พูดไลฟ์สดเนี่ย ครูบาอิจฉาคนนี้ ครูบาก็เลยเอาเอาเอาคนเนี้ย มาดู ดูซึ่งความอิจฉาภายในใจก็ดูความอิจฉาดูแล้วก็รู้ว่าคนเนี้ยเราอิจฉาเพราะอะไร เราก็คิดย้อนไปกลับมาไม่ได้คิดเยอะนะ ไม่ได้คิดเยอะไม่ได้คิดออกนอกคนอื่นไม่คิดถึงคนอื่น คิดเฉพาะถึงคนคนนั้นแล้วก็ย้อนกลับมาคิดถึงคนนั้นแล้วก็ย้อนกลับมา สาเหตุของมันสาเหตุของมันเรารู้อยู่แก่ใจว่าเพราะว่าเราอิจฉาภายในใจของเรา ก็ดูไปดูมาดูไปดูมาซึ่งมันเป็นแนวเดียวกับ มันเป็นสมาธิอยู่ในแนวเดียวของมัน พอมันเห็นเข้าจริงๆอ่ะ มันรู้เข้าจริงรู้เข้าจริงเลย มันใจมันจะยอมรับมันเองนะ ตัวอิจฉาจะดับ ดับซึ่งความทุกข์ เพราะความอิจฉาจะดับลงไปเอง แน่นอนว่า ถ้าคนไหนที่มีสมาธิ ถึงขั้นระดับที่ว่า ดีแล้วนะ หรือว่ามีสมาธิอยู่ในขณะที่ตัวอิจฉามันกำลังจะเกิด คนนั้นจะดับได้เลย มันจะดับได้ตอนนั้นเลย ดับแล้วจะไม่เกิดขึ้นมาอีกความอิจฉานะ แต่ครูบาตอนนั้นยังไม่ทัน ซึ่งมันอยู่ในพรรษาแรกอยู่พรรษาแรกกลางพรรษา ยังอยู่กลางพรรษาแรกอยู่ ยังไม่ทันนะยังไม่ทันตัวนี้ ครูบาก็ว่าดับยากอยู่นะ สำหรับตัวอิจฉาคน